Bollinger Band Indicator ยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยใช้ในการหาจุดซื้อจุดขายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวิธีการใช้งานใช้งานยังไง สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง indicator ยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับอย่าง Bollinger Band นะฮะหลายๆคนเนี่ยใช้ในการบ่งบอกจุดซื้อจุดขายครับผมแล้วก็ในทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับหุ้นก็ได้หรือว่า Bitcoin ก็ได้หรือว่าจะเป็นค่าเงินต่างๆก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาอธิบายเนี่ยผมจะอธิบายจากประสบการณ์ตรงเลยที่ผมใช้งานตัว Bollinger Band นะแล้วก็ใช้ดูจุดซื้อจุดขายยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละข้อเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้ผมก็เปิดเป็นโปรแกรมตัว TradingView ขึ้นมานะครับบนหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้อยู่แล้วนะครับก็คือสามารถเปิดใช้ตามได้เลยนะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ยังไม่เคยใช้ TradingView นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับที่ผมสอนเบื้องต้นในคลิปก่อนหน้าได้นะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ต่อได้นะครับพอเราเปิดเข้ามาในตัว TradingView นะครับมันจะอัตโนมัติเป็นตัวหน้า Set Index ไว้ให้นะครับซึ่งตรงนี้เวลาเราจะ set up ตัว Bollinger Band นะครับก็สามารถขึ้นไปกดตรง เอฟ เอ็กซ์ ด้านบนนะครับที่เป็น Indicator นะฮะก็สามารถ add ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ add ได้ทุกตัวเลยในนี้นะฮะพิมพ์คำว่า บี โอ ครับมันจะขึ้นคำว่านี่ฮะ B O L I N G E R นะครับแล้วก็ B A N D S นะครับ Bollinger Band นะฮะพอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น Bollinger นะครับที่เป็นคล้ายๆกับ เมฆหรือว่าพวก คลื่นต่างๆนะครับที่ขึ้นมาครอบตัวตัวกราฟแท่งเทียนของเรานะครับตรงนี้เราสามารถปรับสีให้ match กับเราได้นะครับแต่เนี้ยเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูเป็นเป็นพื้นฐานนะฮะอันนี้เป็นตัวเส้นกลางนะครับตัว base นะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นสี สี เอ่อสีสีสีส้มแล้วกันนะฮะแล้วก็ตัว upper เป็นสีเขียวนะครับ upper เป็นสีเป็นสีแดงก็ได้ฮะสีแดงเตือนไว้ก็มีเป็นส้มแดงแล้วก็เขียวนะครับพอเรากดโอเคปุ๊บมันก็จะ เปลี่ยนสีให้นะครับซึ่งตัว Bollinger Band เนี่ยครับมันก็จะมีอยู่สามเส้นที่ผมบอกนะครับมีตัวเส้นบนเส้นกลางนะครับแล้วก็เส้นล่างนะฮะซึ่งจะบ่งบอกถึงสัญญาณการซื้อขายได้ครับได้ได้มาสองรูปแบบเนาะที่ผมดูนะจากการใช้งานของตัวเองนะครับแบบแรกเลยฮะก็คือเวลาราคาเนี่ยราคามันวิ่งลงมาในจุดที่เป็น จุดตรงสีเส้นสีเขียวหรือด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดที่เวลามันทะลุลงมาเนี่ยเราสามารถเป็นจุดที่เข้าไปซื้อได้เพราะว่ามันจะมีการตีกลับของตัวราคาอยู่นะฮะในตัวนี้นะครับมันก็คือตัวเส้นค่าเฉลี่ยของ ราคาของแต่ละวันย้อนหลังนะครับที่เขามาคำนวณไว้นะครับสมมุติตรงนี้เวลาเราเราเป็นจุดซื้อของเราที่เราซื้อเข้าไปนะครับเวลามันเด้งขึ้นมานะครับ ผ่านเส้นกลางนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอขึ้นไปทะลุ เส้นแนวแนวด้านบนหรือว่า upper line นะครับ ตรงนี้สีแดงก็จะเป็นจุดขายของเราออกมาได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นวิธีการการซื้อขายรูปแบบแรกนะครับ อย่างเช่นอ่าสมมุติเราดูตรงนี้นะฮะ เวลาราคามันลงมาเนี่ย เราก็อาจจะเป็นแนวแนวแนวรับหรือว่าแนวซื้อของเรานะครับ เวลาเราซื้อเข้าไป แต่ตรงนี้มันก็ไม่แบบอ่าเป็นในรูปแบบนี้เสมอไป เพราะว่าบางทีตัวราคาที่มันไหลลงมาเนี่ย มันอาจจะไม่มีการเด้งของราคาเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้ indicator ตัวอื่นประกอบในการดูด้วยนะครับ แต่ก็ใช้ตัวนี้เป็นการดูได้คร่าวๆนะฮะว่าอยู่ในโซนที่โซนซื้อหรือโซนขายนะครับ เบื้องต้นได้นะครับ อย่างถ้าเกิดสมมุติตลาดเป็นแบบ sideway แบบนี้นะฮะพอถ้าเกิดสมมติมันเด้งลงมาด้านล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็เป็นจุดขายของเราได้ จุดเด้งลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็เป็นจุดขายได้ จุดซื้อจุดขายได้นะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งฮะที่ผมเห็นแล้วก็ ผมคิดว่าสามารถใช้งานได้ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยก็คือเอ่อเวลาราคาเนี่ยตัวแท่งเทียนเนี่ยมันขึ้นมาตัด เอ่อเส้นกลางหรือเส้นเบรดตรงนี้ครับตรงกลางเนี่ยก็เป็นจุดซื้อของเรานะครับ เวลามันตัดขึ้นแท่งเทียนมันตัดขึ้นมาเนาะแล้วก็พอปล่อยให้ราคามันไหลไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปเรื่อยๆนะฮะจนมาตัดลงตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดขายได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีแกลบในการที่เราสามารถทำกำไรได้ อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขายนะครับ ก็คือ ลองลองเดี๋ยวผมลองย้อนหลังให้ดูนะฮะ ในในช่วงในช่วงก่อนหน้านี้อ่ะอย่างตรงนี้ครับพอมันมันตัดขึ้นใช่ไหมครับตัดขึ้นตรงเส้นกลางเราก็เข้าไปซื้อนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะฮะพอมันมาตัดลงตรงนี้นะครับเราก็ขายเราก็ได้อยู่ประมาณสองเอ่อยี่สิบจุด ยี่สิบ จุดได้นะครับก็เพื่อนๆอาจจะลองเอาไปเทสได้นะครับในในสองรูปแบบนะฮะที่ผมพูดถึงพูดไปแบบแรกก็คือการเข้าไปซื้อในตัวราคาที่มันลงมาเบรกหรือว่าทะลุตัวเส้นล่าง เส้นตัว lower lower line ตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปขายตรง upper line ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดถ้าเกิดเปิดเป็น กราฟที่เพื่อนๆเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะหุ้นปตทนะฮะสมมติเราเปิดเป็นปตทเนี่ยมันก็จะเปิดย้อนหลังมาให้นะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกไปก่อนนะครับอันนี้เป็นตัว alert ที่ผมตั้งไว้นะครับอย่างตัวปตทเนี่ยเวลามันลงมาใช่ไหมฮะแล้วมันทะลุตรงนี้ครับทะลุตัว lower line นะครับด้านล่างที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับของเรานะที่ผมบอกในรูปแบบแรกพอเราซื้อไปเสร็จปุ๊บราคามันก็จะดีดกลับมาที่เส้นกลางเนาะดีดกลับมาที่เส้นกลางตรงเบสนะครับพอดีดกลับมาปุ๊บพอมันขึ้นไปที่จุดตัว upper line สีแดงเนี่ยก็เป็นจุดขายของเรานะครับตรงนี้เขาจะทำกำไรได้ระดับหนึ่งนะฮะอย่างขยับมาอีกนะครับอย่างตรงนี้ตรงนี้มีการหลุดของราคาตัว lower line เหมือนกันนะครับพอเราซื้อตรงนี้ปุ๊บเราเรารอไปขายตรงจุดนี้นะครับที่มีการเบรกขึ้นไปนะครับในตัว upper line ตรงนี้ครับหรือว่าเราจะทำเป็นเรื่องอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่ผมบอกว่าเวลามันเบรกเส้นกลางขึ้นมาหรือว่าทะลุเส้นกลางแล้วที่เป็นเส้นเบรกของเราเราก็เข้าไปซื้อตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยให้ราคาไหลไปเรื่อยๆนะฮะจนมาเบรกตัวเส้นกลางอีกทีหนึ่งก็จะเป็นจุดขายนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับ หุ้นที่มีเทรนนะครับหรือว่า ตัวอย่างเช่นบิตบิตคอยก็ได้ฮะเดี๋ยวผมลองเปิดบิตคอยให้ดู นะครับ บี ที ซี ยู เอส ดี นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกไปก่อน นะครับ ซึ่ง หุ้นที่มีเทรนหรือว่าอาจจะเป็นค่าเงินหรือเป็นบิตคอยเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราใช้ประยุกต์ใช้เป็นการซื้อขายแบบตัดเส้นเบสกลางเนี่ยผมว่ามัน effective มากเลยเนาะเพราะว่าเวลาตัดปุ๊บเนี่ยเวลา run run ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมัน run ยาวมากเลยครับตรงนี้ก็ยังไม่ทะลุเนาะตรงนี้ก็อาจจะทะลุเราอาจจะขายไปทีนึงแล้วพอมันเบรกขึ้นมาอีกทีนึงตรงนี้นะครับทะลุขึ้นมาในแท่งนี้ฮะ เราก็เข้าไปซื้ออีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับตรงนี้ ก็จะเป็นจุดขายที่ขายจุดนี้นะครับในจุดล่างที่เราซื้อขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับซึ่งตรงนี้ส่วนต่างมันเยอะมากเลยตั้งแต่หมื่นหมื่นหมื่นเหรียญเนาะมาขายตรงนี้ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ มันอาจจะมี false signal นะครับในการหลอกเรานิดนึงนะครับพอตัดลงปุ๊บเราก็ขายไปพอมันตัดขึ้นใหม่เราซื้อนะครับแล้วก็รันยาวมาเลยถึงตอนนี้เราก็ยังรันอยู่นะครับมันก็ยังเกาะเส้นบนอยู่ซึ่งการเกาะเส้นบนเนี่ยมันบ่งบอกอีกแบบนึงครับว่า ตัวหุ้นหรือทรัพย์สินตัวนั้นนะครับ มีการซื้อขายที่รุนแรงแล้วก็มีการแบบ bullish มากๆนะครับเป็นเทรนที่เป็นกระทิงนะครับหรือว่าเทรนขาขึ้นแบบรุนแรงมากๆนะฮะอย่างสมมุติถ้าเกิดมันเป็นเทรนขาลงอ่ะเราใช้เราใช้งานหรือว่าเรามีการป้องกันความเสี่ยงได้ไหม ผมว่าได้เลยนะเพราะว่าอ่ะอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าสมมุติเวลามันตัดลงใช่ไหมครับตรงนี้ตัดลงมาเสร็จปุ๊บเราเราขายทิ้งไปแล้วเนาะแล้วมันก็ยังไม่ต้องซื้อเนาะตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ตัดขึ้นแบบเห็นชัดเจนตรงนี้มันก็แค่แบบปิ่มๆนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ต้องซื้อเลยนะฮะเรามาซื้ออีกทีนึงตอนขึ้นตรงนี้ครับตัดขึ้นแถวๆเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ยตรงเนี้ย นะครับพอตัดขึ้นแถวนี้เราก็กินแถวนี้ได้ นะครับถ้าเพื่อนเล่น ทรัพย์สินหรือว่าหุ้นเนี่ยที่เป็นเทรนขาขึ้นอย่างเดียวนะครับเราก็สามารถป้องกันความเสี่ยงนะครับหรือว่าการเราเสียเงินในช่วงเวลาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับในการใช้ Bollinger Band นะฮะหรือเพื่อนอาจจะใช้ Bollinger Band ในการประยุกต์ใช้ควบคู่กับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ได้หรือว่าอาจจะควบคู่กับ อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไปพวกแบบทรัพย์สินที่มีการเคลื่อนตัว ค่อนข้างช้าไม่ได้เร็วมากอย่างทองคำ ก็ยังใช้ได้นะเดี๋ยวผมลองลองขยายให้ดูนะครับเรามาดูตอนที่มันเป็นต้นเทรนเลยดีกว่านะฮะ ต้นเทรนก็คือตรงช่วงนี้นะครับ สมมุตินะ ถ้าเราใช้วิธีการซื้อแบบที่ผมบอกวิธีที่สองนะครับ ก็คือพอมัน ราคามันขึ้นทะลุเส้นกลางมาเนาะพอทะลุเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อตรงจุดนี้นะครับ ตรงช่วงทองคำประมาณ พันสี่ร้อย นะฮะพอขึ้นไปเรื่อยปุ๊บนะครับ เรามาขายตรงนี้นะครับ เราก็จะขายได้ตรงทองคำประมาณ พันห้าร้อย ก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับ แล้วพอมันเบรกขึ้นไปอีกเราก็ซื้ออีก นะฮะ ซื้อเสร็จปุ๊บพอเบรกลงนี้เราก็ขายเราก็ได้อยู่นิดนึงเนาะมันมันมันก็ พอพอได้เนาะแล้วแต่พอมาถึงตรงเนี้ยที่มันเป็นขาลงเนี้ยเราก็ safe หรือคือแบบป้องกันความเสี่ยงได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการใช้งานที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ indicator อื่นๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกค่าเงินก็ได้ที่เราเทรดค่าเงินอย่างเช่นสมมุติผมเปิดเป็นออสเตรเลียแล้วกันออสเตรเลีย ยู เอส ดี นะครับ ก็คือออสเตรเลียดอลลาร์ เทียบเทียบกับ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ Bollinger Band ได้เหมือนกัน ในรูปแบบแรกนะครับ เวลามันทะลุหรือว่า เบรกเส้น เส้นล่างครับที่เป็นสีเขียวนะครับ เราก็สามารถซื้อนะครับ แล้วก็ hold hold ตัว position เราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถือไปเรื่อยๆนะฮะ จนไปเบรกด้านบน ทะลุด้านบนตรงนี้ก็เป็นจุดขายของเราได้ในรูปแบบแรก แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะซื้อแบบจุดที่มันรอรอมันรอมันเบรกตรงเส้นกลางก่อน เราก็เข้าสู่จุดจุดนี้นะครับ แล้วก็ไปขายตรงจุด เนี่ยฮะเพียง run ไปเรื่อยๆเนาะ run ไปเรื่อย run ไปเรื่อยจนไปขายจุดนี้ ด้านบน นะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปซื้อใหม่ได้อีกนะครับ ตรงช่วงนี้มันก็จะมี false false signal หรือว่ามีการหลอกของเราบ้างนะครับ เล็กน้อยเพราะว่าผมต้องบอกว่ามันไม่มี indicate indicator ตัวไหนนะที่สามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และนี่นะครับก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Bollinger Band นะครับซึ่งผมอธิบายจากประสบการณ์การใช้งานโดยตรงของผมเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์ของทางลองลงทุนนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสรุปเนื้อหาของหนังสือนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเทคนิค indicator ต่างๆนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ท่านเพื่อนคนไหนที่มีคำถามนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับวันนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ